จัดชุดถังแก๊สพร้อมกับส่วนควบทั้งหมดนะคะสำหรับไปติดตั้งแก๊ส แอล พี จี สำหรับรถยนต์เครื่องยนต์แบบคาบูนะคะ ในชุดนะคะของเราก็จะจัดไปเป็นถังไซส์ ห้าสิบแปด ลิตรนะคะ ขนาดถังจะอยู่ที่ สามสิบสองคูณแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ความยาวถัง แปดสิบเซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสองเซนติเมตรนะคะ ลักษณะของถังนะคะจะเป็นขาด้านล่างแบบนี้นะคะ ลูกค้าติดตั้งในรถเก๋งรถยนต์ทั่วไปได้เลยนะคะ ถังเป็นถังใหม่มือหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ทุกใบนะคะ ถังทุกใบมีอายุการใช้งาน สิบ ปีนะคะ สามารถนำไปแจ้งที่กรมขนส่งได้ทุกใบค่ะ ถังจะจัดไปพร้อมกับชุดวาล์วแบบนี้นะคะ เป็นมัลติวาล์วนะคะ จัดไปครบชุด ฝาครอบตัววาล์วชุดสายไฟนะคะ เกจนาฬิกาจัดไปครบแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโชว์วัดระดับตัว ของแก๊สด้านหน้านะคะ ซึ่งจัดไปจากตัวนี้จัดไปเป็น เก้าสิบ โอห์มนะคะ ตัดไปตรงกันกับตัวเกจที่ให้ไปกับชุดวาล์วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแป๊บแก๊สทองแดงนะคะ หุ้มสายสวยงามแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแป๊บเดินจากหม้อต้มไปถังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จากหัวเติมเข้าที่ถังนะคะ ต่อไปจะเป็นหม้อต้มนะคะ ตัวนี้เป็นหม้อต้มระบบดูดนะคะ ระบบมิกเซอร์นะคะ ยี่ห้อเป็น ATIKER นะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับกลางสายแบบนี้นะคะ ตัวปรับแก๊สตัว power valve นะคะ เข็มขัดค่ะ หัวเติมแก๊สนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มิกเซอร์ค่ะ มิกเซอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องรบกวนวัดขนาดปากคาบูของลูกค้านะคะ ทักแจ้งทางร้านด้วยนะคะ ว่าขนาดปากคาบูเป็นเท่าไหร่ทางร้านจะจัดให้ตามตามแต่ละเครื่องยนต์แต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็อีกสองชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นท่อยางน้ำท่อยางแก๊สค่ะ แล้วก็เป็นท่อโปโลนะคะสำหรับหุ้มแป๊บแก๊สนะคะ ทั้งหมดทั้งชุดแบบนี้นะคะ พร้อมติดตั้งได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้งกับอู่ใกล้บ้านนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วจึงจะไปออกใบรับรองนะคะ แล้วจึงจะไปแจ้งที่กรมขนส่งได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเป็นถังไซส์อื่นๆ ต้องการเป็นหม้อต้มรุ่นอื่นนะคะ จะเป็นยี่ห้อโทมาเซโตของอิตาลีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าอยากเป็นหม้อต้มเก่าญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านก็มีให้เลือกนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ มีทั้งหม้อต้มตัวนี้เป็น ATIKER แบบ save งบนะคะ เป็นหม้อต้มโทมาเซโตอิตาลีค่ะ หรือเป็นหม้อต้มเก่าญี่ปุ่นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ ใช้เครื่องยนต์รุ่นไหนแจ้งทางร้านได้เลย ทางร้านจะได้จัดมิกเซอร์ไปให้ถูกนะคะ